พี่เอาอะไรครับทีนี้
คุยที่ร้านไอ้เปิ้ลมาดิ
ติดงานนะพี่นะ
เฮ้ยเหี้ยเกะกะวะ
ร้านไหนร้านไหน
ร้าน
ปั่นปั่นหรือเปล่าเนี่ย
เอากำลังจุกก็จริงเนี่ย
นะกำลังจะไปโพแร่ด้วยมาดิฉุนแม่งจัด
หาคนเด้งอัพเปอร์พอดีไปถามมาเลยว่ามึงเด้งมึงมึงมึงแย่งศพแต่มึงมึงไม่มึงไม่ขอโทษอ่ะ
อันไหนนะ
อยู่ร้านกลางกลางสภา
รอครับรอครับ
ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อโฮปครับชื่อโฮป
อืมโฮป
ครับผม ว่าว่าว่าไงครับพี่ชาย
เก่าป่ะครับเก่าป่ะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
จบเร็วเกิน แม่ได้ฟังเลย
อันนี้เปิ้ลตอนถามมันดิเมื่อกี้มึงมึงแย่งศพมึงไม่ขอโทษเหรอ
ผมเทยังผมเทยัง
โอเคเลยเวลา
ผมผมเทยัง
ฮัลโหลพี่ผมทำแบบว่าที่ชาวซัมเมอร์เขาชอบทำกันเลยนะผมวิ่งไปแทงตอนร้านเดิม
เอาดิ
ปึ๊บแทงเลยเพราะว่ามันจับคู่ก็ได้ไม่จับคู่ก็ได้
ผมผมเทยังผมเทยัง
เอ้ยกูขอกูขอเล่นดิขอเล่นดิพี่ยูพี่ยูขึ้นให้หน่อยดิพี่ยู
ไปทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
ขึ้นให้หน่อยพี่ดิว
ขอเล่นดิออนขอเล่น
ก็รับไปแล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้วอ่ะ
ขอความแค้น
ขอโทษผมต้องตอบไปแล้วดีว่าไม่เป็นไร
เพิ่งถามขวบเองคาบอะไรนะไมเซ่แม่อยู่ใส่ซิฟาดคนไปเอาจุกหลอกมาดูดลูกห้าสิบห้า
เฮ้ย
ผมว่าพันกระดาษฮะ
มึงพูดง่ายจังอะ อ๋อ
ที่โคตรเสีย timing ครับถ้าไม่เสีย timing ไม่ว่านะเมื่อกี้มันเสีย timing ตรงที่หยิบศพใหม่
ต้องให้พี่กูตามเหรอไอ้สัตว์ฮะ มึงต้องให้พี่กูตามเหรอ
เอ้ยอะไรนะได้ยินแล้ววะ KOD มันจะเฮี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยใครพูดอะไรอ่ะ เอ้ยใครพูดอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ครับแบบนี้
รีวายมึงพูดเหรอ
ไม่นะไม่นะ เวทป่ะเวทพูดป่ะ
เอาแล้วมันพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดอะไร มึงเป็นอะไรกันอ่ะยืนนิ่งอ่ะมึงหุ่นเป็นหุ่นเหรอต้องรอคำสั่งเดียวเหรอพวกมึงอ่ะอ่ะ กูอยากชิมอ่ะชิมหน่อยได้ปะ มึงจะเด้งให้เพื่อนมึงปะล่ะ มึงจะเด้งให้เพื่อนมึงปะล่ะ มึงจะเด้งให้เพื่อนมึงเปล่ากูถามนะ
สรุปเอาไงดีครับ
เออที่กูถามก็ตอบดิน้อง
กูอยากชิมอ่ะได้ปะ อยากเจอของใหม่อ่ะ กูอยากจะรู้ว่ารอบนี้
หมอหมอครับช่วงไหนครับ
ไม่โทษครับ
โน้ตไอ้
ดีว่า
เอ้ยถือกล้องคนนึง เผื่อมันตุกติก
โอเคโอเค ไอ ไอไอเปอร์ไอไอเจก็ได้บอกว่า เคลียร์เคลียร์ไหมเดี๋ยวจะสะสมสะสมนะมันจะสะสม
หนึ่งสองสาม
เอ้ยโทษครับ
หนึ่งสองสาม แล้วมาเทเลดี้แม่
รอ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  รอ
ก็รอ
เฮ้ยก็บอกให้รอ เฮ้ย อุ้ยมันใส่กันแล้วพี่โจ๊กปรับปืนดิ
ไหนอะ โอ้ ยัง
ก็เพื่อนไม่มีมารยาทอ่ะ มึงเอาไงอ่ะ
นี่ว่าเห็นว่าเห็นว่าได้บ้านจากโอจีอยากลองบ้านหน่อยลองหน่อย
เพิ่งได้บ้านไม่ใช่หรอ กูอยากชิมอ่ะได้ปะ หรือต้องให้กูพูดแบบ
ถ้าตีโอจีแล้วไม่ได้บ้านนี่ไม่รู้จะพูดไง
หรือจะให้กูพูดว่าตรงๆว่ามึงเก่งแค่แบบกับโอจีอย่างงี้ปะ อ่ะ เวท ชิมหน่อยเปล่าอีโวกูก็ไม่มีเหมือนมึงเนี่ยเอาเปล่า
ยังครับยังยัง
โอ้ยอีโวสองกระบอก
ไม่พร้อมครับเบรยังไม่พร้อม
ทำไมมึงต้องรอให้หัวหน้ามึงมาชี้นิ้วสั่งอ่ะนะ อ่ะ มึงพูดครับด้วยดิเวลาพูดกู
หมดยังรีไว
ยังเขายังเล่นกันอยู่เลย
โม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 
เอาไง
โม มามานี่หน่อยโมโม พี่โจ๊กนี่เลย
ค่าโกคอยสัก
ยกพี่โจ๊ก
ก็ได้มันเคลียร์มันพี่ก็แทงมันก็ได้
น่าจะไหล
งานแล้ว
เออ
เนี่ยคุยกับหมูดิพี่อ่ะ
ก็แทงมันไป
เอาพี่จะคุยอะไรอ่ะ
อ๋อ
มีมันมีโกคอยแก๊งมันมีมีตั้งสาม
ขอเบอร์หน่อย
มันมีมึงใส่ไปเลย
เจ็ดศูนย์สามเก้าสามครับ จะจีบปะเนี่ยไม่เอานะชอบผู้หญิง
เจ็ดศูนย์สามอะไรนะ
เจ็ดศูนย์สามเก้าสาม
เจ็ดศูนย์สามเก้าสาม
มึงจะเด้งแทนเพื่อนมึงปะล่ะมึงเด้งแทน
วงนู้นเดือดจังอะ
ไม่รู้อะไรเนี่ยเรื่องงัดร้านอีกแล้ว
มึงเด้งแทนเปล่า
โอเคเดี๋ยวกิ้งกลางไป
เคยได้ครับอันนี้เรื่องอะไรใบ้ได้ไหม
มึงเนี่ยมึงก็ตอบกูดิมึงเด้งแทนเปล่า
เออ
มึงเด้ง
เดินเดินเดินเหยียบตีนไม่พอใจครับ
เอาดี
เอากูถามมึงเด้งแทนหรือเปล่ามึงก็พูดมาดิ
เดินเหยียบแล้วมองหน้าไงก็เลยแบบ ติด
เล็บเล็บขบพี่โจ๊กแตกมั้ง
คนนึงดิติดกล้องคนนึงติดกล้องคนนึง
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนไม่มีมารยาท ให้กูทำไง ก็พี่กูไม่ได้ยิน งั้นงั้นให้เพื่อนมึงขอโทษพี่กูสักสองร้อยครั้งได้ไหมให้ครบอ่ะ แล้วแบบผมจะพูดแบบขอโทษยาวๆทำได้ปะสองร้อยครั้ง ทำได้เปล่า หรือหรือมึงจะคุกเข่ากราบตีนกูได้ปะทางนั้นอ่ะกราบตีนกูวะ
โอ้ ไอ้เฮียนึกว่าเขียนเรียงความ
เฮ้ยไม่แทงได้ไหมพี่เด็ก
ให้เพิ่มมันเอาช็อตนิดนึง
มันได้นะมันมันมันไม่ใส่โปรเทคอะ
จะเริ่มมาจากร้านได้
เอ้ยกูเมมเบอร์ไปเมื่อกี้หายเนี่ยเอาเจอแล้ว
ยังเล่นกันไม่จบเลยวะ
เพิ่งได้บานมาด้วยช่วงนี้แข็ง
คนไทยค่อยๆคุยกัน
อีโวอีโวสองกระบอกอีโวสองกระบอก อีโวสองกระบอกแต่มึงหมอบให้กูเนี่ยนะที่ไม่มีอีโวโอ้โห กูขำว่ะ มึงทำทำไมวะอย่างเงี้ยฮะ มึงเหมือนเหมือนตัวตลกอะ เนี่ยกูเล่นกับพวกมึงกูมีเพนยี่สิบกูยังชนะเลยมั้งเนี่ย เอาเปล่า ไม่มึงครับอะไรเนี่ยมึงก้มให้กูขอตบทีนึงได้ปะ ขอตบทีนึงได้ปะ
เอ้ยหมดแล้วพี่โจ๊กมา
มามา เอ๊ะดีไว้ ไปทางนู้นทางนู้นเล็กทางนู้นเล็กเล็กเล็กทางนู้น
โยมาวันสุที
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนพี่เด็กอะ มาแล้วปะ
ยัง
เออ
หัวส้มคือใครอ่ะ
หัวจางพี่โจ๊กแค่อะไร
ไม่รู้หัวส้มวิ่งไป
หมดแล้ว
ไอ้สัตว์ฮะ
หัวจ้าโจ๊ก
มึงงอไม่เป็นเหรอ เอาเปล่ามึงจะเด้งแทนเพื่อนมึงเปล่า ตัวไหนจะเด้งเปล่าไอสัตว์เอาเปล่าฮะ มึงยืนนิ่งเป็นหุ่นยนต์เหรอรอลูกพี่มึงมาสั่งเหรอ
ก็ผมบอกไปแล้ว
ไม่ลูกลูกลูกพี่ไม่อยู่ไม่กล้าทำอะไรเลยเหรอเฮ้ยลูกพี่ไม่อยู่ไม่กล้าทำอะไรเลยเหรอ รอรอคำสั่งอ่ะเหมือนมึงเหมือนพวกเบี้ยปะบอกกูได้ปะมึงเหมือนพวกเบี้ยปะ เหมือนในพวกตัวหมากที่เขาไปเดินตัวแรกอะใช่ปะที่เดินได้ก้าวเดียว
เล็กเล็กงัดด้วย
ใช่ปะ มึงพูดมึงบอกกูได้ปะ
ในนอนกัน
กูถามนะ มึงเดินได้ก้าวเดียวเหรอ ขามีสองขาแต่มึงเดินได้ก้าวเดียวเหรอ
แฟชั่นปะตรงร้านกลาง
ขาขามึงมีสองขาแต่มึงเดินได้แค่ก้าวเดียวเหรอเพราะมึงเป็นเบี้ยใช่ปะบอกกูได้ปะ
ไอเดี๋ยวมาบัตรเทรดใบละแสนมาตรงเนี้ย
กูถาม
มีบัตรมีบัตรเทรดแฟชั่นไหมพี่
อยู่ปะ
ไม่มี
กูถามมึงก็ตอบมึงมีสองขาแต่มึงเดินได้ก้าวเดียวเหรอฮะ มึงคิดอะไรเองไม่เป็นเหรอ
มีบัตรเทรดปะ
หรือจะให้กูช่วยคิดเอาปะ
ตอนรออยู่ในเวฟเนี่ย
ที่เร็ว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 
เอาเปล่าเนี่ยกูถามมึงเนี่ยเอาเปล่า
มีบัตรเทรดไหม
มึงเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่า เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
แล้วมึงจะแอคเพื่อ
เทแล้ว KOD เทแล้ว
มึงมึงจะแอคมึงจะแอคเพื่อ
เบรกเขาไม่อยากแก้เราเลยอ่ะพี่เขาเรื่อง
มึงไม่อยากแก้หน่อยวะไอ้ห่ามึงโดนสแกงม้าใหม่ตบห้าสิบศูนย์เลยนะเว้ย
อะไรน้อง
มึงโดนแก๊งม้าใหม่ตบห้าสิบศูนย์เลยนะเว้ยมึงไม่อยากแก้หน่อยวะ
เอาอยู่แล้วมันอ่ะทีเดียวจะไม่เอา
เรามาทุกรอบแล้วไกลเวรหลังจากตีรอบ
ใจไม่อยู่ไงหัวใจไม่อยู่
ห้าสิบศูนย์รอบนั้นก็ไม่กล้าอะไรกับเรา
ไม่อยู่ใจอยู่มันเอาแล้วอ่ะ
ไม่แก๊กเลย
ไปเอาของกันร้านที่มันไปบอกว่าเอามาให้กูเนี่ยไปไปมึงเอาไปเอาเลย
เฮ้ยใช้ของโดนนะพี่ระวังระวังโดนนะ
มันให้มันให้
มาเสนอมาเสนอมาแล้ว
ไปเอาเลยเพราะท้ายไม่ได้อยู่ดีไปเอาเลยไปเอาเลย
มากูมามากูเองเอง
ก็บอกเอาของมาให้กูเนี่ยเออมึงเอาไปเอาเลย
เอ้ยเดี๋ยวเบิกรถมาเดี๋ยว
เบิกเบิกครับพี่
วายไอตัวไม่มีขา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  ฮะมึงพูดอะไรนะ
เอางี้
วาย วายวายได้กูอยากโดนอ่ะมึงดับความมั่นใจกูหน่อยได้ป่ะเฮียอยากแพ้สกอร์ไข่เฮียอยากโดนเวทสกอร์ไข่ กูกูไม่เท่หรอกแต่กูยืนเหยียบหัวมึงอยู่ไอ้เฮียเวทจำไว้ควาย ได้มึงล้อหลอกกูอ่ะสัตว์เอาเปล่าสคริปต์ไหนก็ได้มึงกับกูไอ้เหี้ยไอ้ควาย โคตรเสี่ยวไอ้แก๊งมึงโคตรเสี่ยวดูตัวไม่ได้ไม่มีไม่มีหัวแก๊งทำอะไรไม่เป็นไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเบี้ยไอ้ควายใต้ตีนกูตลอดไปมึงไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยกูไม่รู้หรอกมึงจะกลับมาจากที่ไหนแต่ที่เนี่ยกูเหยียบหัวมึงอยู่ไอ้สัตว์ จำไว้ไอ้เหี้ยแก๊งยังเสี่ยวไอ้ควายไม่จิ้มกะลาหัวหน่อยทรงเยอะมึงอย่าทรงเยอะเดี๋ยวกูเตะยอดหน้าให้หรอกไอ้สัตว์ทรงเยอะเดี๋ยวกูเตะยอดหน้าให้หรอก
ไอ้ดิวอยู่ไหนเนี่ย
ควาย
มึงไม่กระทืบมันวะ
กำลังกลับไปพี่
มึงกลัวอะไรไว้สัตว์ฮะ มึงกลัวต้นตีนกว่าไอ้สัตว์
สรุปได้เล่นไหม
เราไม่เล่นหรอก
ยิงมันดิยิงมันดิ
แต่เรามาทำไหมเนี่ยเก้าวิ
ไอ้ดิวรถออกดิ
ฮะกูเดินเองเป็นเปล่าไอ้เหี้ยต้องรอให้หัวแก๊งมาสั่งเหรอไอ้เหี้ยมึงต้องรอให้ไอ้เหี้ยเอ็กมาสั่งเหรอไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงเก่าจากไหนวะไอ้ควายเวทไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านมึงก็หายแน่นอนไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยกูจะเตะยอดหน้ามึงให้ด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายไม่ต้องทรงเยอะหรอกกูเท่กว่ามึงแน่นอนไอ้น้องไอ้น้องยอดกูเยอะกว่ามึงแน่นอนเหี้ยไม่ต้องไม่ต้องมาพูดหรอกว่ากูยอดไปเท่าไหร่ควายเดี๋ยวกูจะยอดหน้ามึงให้ด้วยไอ้เหี้ยเวทไอ้ควาย
อัดไว้เท่าไหร่อ่ะ อัดไว้เท่าไหร่อัดไว้เท่าไหร่มาสองเดือนอัดไว้เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยกูเป้ยมีควายไรเด้งไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงไม่ต้องเก๋าสคริปต์ไหนก็ได้มึงกับกูไอ้เหี้ยหัวเท่าไหร่ก็ได้เนาะไอ้ควาย เหี้ยไม่ต้องแม่งโดนห้าสิบไปแม่งร้องอัดไปเท่าไหร่เสี่ยว
เออปล่อยไว้ปล่อยไว้
สูงเหี้ยมีเต็มกะลาหัวแก
บอลพอแล้ว
แรงกูอยากวัดห้องเครื่อง
ไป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  ไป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 พอพอ
ไปเร็วเร็ว
กูหายวะ มันมันบอกผมว่าเทแล้วอะไรนั่นบอกว่า แล้วอัดไปเท่าไหร่อ่ะ <laughs> รู้ว่าเลย
ฮัลโหลแก๊งเรามีโปรเทคปะ
ไม่มีนี่ ไม่มีโปรเทค
มันมีป่ะเวทอ่ะ
มันไม่มันมีแค่โปรเทคบ้านไม่เกี่ยวกับโปรเทคนี่
ไม่น่ามีนะเวทเพราะว่าไอ้ดัมเฮดไล่นี่อยู่ไง
มันไม่มันมีโปรเทคเวทอ่ะ
เรามารับไปดีแค่สี่ร้อยมีคนขับไปแล้ว
พี่พี่ว่ามันจะสื่อถึงอะไรวะ
ทำไมมันเจ็บเทียบจัง
ยอดไปเท่าไหร่
เออไม่ไม่
เฉยงงเลย
มันพูดทำไมนะเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ห้อยพระกันผีบอกครับ ลูกหลวงพ่อองค์ใหญ่มากสาธุเก้าสิบเก้าของงวดนี้เด็ดเด็ดสามตัวตรงนะครับลูกรักของมีห้าสิบห้า
ห้อยพระกันผี มันจะโชว์ว่ามันรวยคิดเลยเยอะ เก็บรถดิ